งวงหรือว่างา มีหูมีตาหางยาว
โอ้ เก่ง เอาเพลงอะไรคะต่อไป Head and Shoulder เลย
อ่ะ
เพลงเพลง
มายืน
มายืนที่เดิมค่ะ ที่เดิม
ที่เดิม มายืนที่เดิม
โยเกิร์ตยืนที่เดิมนะคะ
ยืนที่เดิมค่ะ ตรงนี้ค่ะ
อ้าว เพลง
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and ear and eye and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
เพลงลำเพลินลาว เพลงอะไร ลำเพลินลาว
เพลงอะไร
อะไรเพลงอะไรคะ
เพลงมามากิ๊ก
โอ้ ใครจะร้อง
เพลง
แมงมุมลายตัวนั้น
แมงมุมลาย แมงมุมลายสิคะ
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมัน ฮะ
เพลงจ๊ะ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 
มามาชิกตืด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 Baby Shark ใช่ไหม Papa shark ตืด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  Papa shark ตืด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  Papa shark ตืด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  Papa shark Mommy shark ตืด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  Mommy shark ตืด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  Mommy shark ตืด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  Mommy shark Grandma shark ตืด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  Grandma shark ตืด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  Grandma shark ตืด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  Grandma shark จบแล้วจ้า
จบแล้ว
อ้าว แมงกินูน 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 แมงกินูน
เช็ดขี้มูกก่อน
แมงกินูน
นี่ดู เช็ด